สวัสดีครับมาในคลิปนี้นำสาระดีๆมาฝากเกี่ยวกับดอกอัญชันนะครับ เชื่อหรือไม่ว่านอกจากประโยชน์จะมากมายแล้ว ยังมีอันตรายที่คุณควรรู้ด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ ครับผมถ้าพูดถึงอัญชันนะครับ หลายๆคนก็จะนึกถึงดอกสีม่วง แล้วก็นำดอกสดเนี่ยครับมาจิ้มทานกับน้ำพริกได้อร่อยๆนะครับ รวมไปถึงการทำเป็น ยาบำรุงเส้นผมนะครับ แต่ รู้หรือไม่ว่า ดอกของเขาถ้าทานไปในปริมาณเยอะ มีอันตรายต่อร่างกายแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะผู้ป่วย โรคโลหิตจางนะครับ สำหรับในผู้ป่วยที่เป็นโรคโลหิตจางนะครับ ถ้าเกิดว่า ทานเข้าไปในปริมาณที่เยอะนะครับ ตับและไตก็จะ ทำงานหนักนะครับ ส่งผลให้ หน้ามืดตาลายวิงเวียนคล้ายจะเป็นลมนะครับ แล้วก็ถือว่า เสี่ยงต่อสุขภาพมากๆนะครับผม ครับก็ฝากเป็นข้อมูลสำหรับนักทานสมุนไพร หลายๆท่านนะครับ ก็อยากจะให้ศึกษา ข้อมูลเกี่ยวกับ สรรพคุณ ให้ชัดเจนนะครับว่าควรทานหรือควรรับเข้าสู่ร่างกายใน ระดับใดนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อร่างกายนั่นเองนะครับ และมีข้อมูลบางแหล่งนะครับได้บอกไว้ว่า ในสมัยโบราณจะมีการนำดอกอัญชันนะครับ มากินเพื่อ ช่วยในเรื่องของการเพิ่มความจำนะครับ แล้วก็มีการวิจัยทางด้าน วิทยาศาสตร์แล้วว่าเป็นไปได้นะครับ ที่ดอกอัญชันนั้นสามารถเพิ่มความจำได้นะครับ และยังเป็นยานอนหลับอ่อนๆได้ด้วยนะครับ ซึ่งในตอนนี้เป็นการทดลองในหนูนะครับ แต่ยัง ไม่ได้นำมาทดลองในคนนะครับ ก็รอกันต่อไปนะครับสำหรับ ประโยชน์ที่ถือว่าสำคัญสำหรับ ทางการแพทย์ของไทยนะครับ ครับก็พามาชมฝักอ่อนนะครับ ก็สามารถทานได้นะครับ แต่ ก็อย่างที่บอกนะครับก็คือควรที่จะ อยู่ในปริมาณที่พอดีนะครับ เพื่อความปลอดภัยของร่างกายเรานั่นเองนะครับ ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามรับชมช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ โชคดีมีชัยและก็ห่างไกลจากโควิด พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ